นี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกให้น้องๆครับ ก็เข้าที่คำว่าเติมเงินได้เลยนะครับ เขาจะ อยู่ข้างๆกับซองอังเปานะครับ แล้วก็กรอกโค้ดนะครับ แล้วก็เติมโค้ดได้เลยนะครับ โค้ดนี่ครับก็รหัสโค้ดจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นตัวอย่างให้ละกันนะครับดูนะครับตอนนี้พี่มียอดเงิน0 บาทนะครับน้องๆก็ พี่ก็จะมาเติมกันเลยละกันนะครับ รับรางวัลสำเร็จนะครับ นี่ก็ได้รหัสโค้ดเป็นที่ <laughs> ยอดเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับ70 เครดิตนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกครับ ส่วนใครที่เห็นโค้ดแบบไม่ชัดนะครับ สามารถมาดูตรงคำว่าประกาศได้เลยนะครับ น้องๆก็รอสักครู่นะครับเขากำลังไหลมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับรหัสโค้ดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สามารถมาดูที่หน้าร้านค้าได้เลยนะครับ มาวันนี้นะพี่ก็ 70 บาท พี่ก็จะพามาสุ่มวงล้อละกันนะครับ นี่สุ่มวงล้อแบบไม่มีเกลือนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ ID อะไรนะครับ นี่มันมีปักธงด้วยนะนี่ ปักธงนะครับ แล้วก็หมวก F นะครับ แล้วก็ ID เซตสุดคุ้มนะครับ แล้วก็มีกล่องสุ่มรางวัลแบบไม่มีเกลือนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับน้องๆมากดสุ่มเลย ดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับ วันนี้ โอเคนะพี่ก็ได้เป็น ID Free Fire นะครับน้องๆก็ไปเดี๋ยวเราไปดูรหัสกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้รหัสจริงไหมนะครับ นี่นะครับ รหัสเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องก็ อันนี้พี่เคยสุ่ม ตอนที่เล่น Blox Fruits ครับเคยแบบสุ่มกล่องสุ่ม Blox Fruits ไปด้วยนะนี่แต่มันไม่ได้รางวัลนะครับน้อง <laughs> เพราะกล่องสุ่ม Blox Fruits มันมีเกลือนะครับโอเคนะครับละ ID ก็มีประมาณนี้นะครับน้องเดี๋ยวเราไปดูในหน้าเกมกันเลยดีกว่าครับโอเคครับไป โอเคนะระหว่างนี้ก็ดู ID กันไปแบบยาวๆแล้วกันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเลื่อนให้ดูไปทีละอย่างแล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมั่ว It's the dream.